อันนี้เรามาเล่าถึงประสบการณ์ของการรอ PIN จาก ยูทูบนะ ก็คือว่า ก็เราเราไม่ได้เอามาจากคนอื่นนะ เพราะบางทีคือเราส่วนใหญ่เราจะเล่าจากที่เราเจอมาเนาะ แล้วก็เราก็มาเล่านะ ก็คือว่า คือพอมันพอมันครบสิบ สิบดอลลาร์ละ ถึงสิบดอลลาร์แล้วปุ๊บ เขาก็ให้อันดับเขาก็ให้ยืนยันตัวตนนะ ใช้บัตรประชาชนเลย ยืนยันตัวตนอ่าถ่ายไปให้เขาดูเนาะ เราก็ยืนยันตัวตนแล้ว แล้วเขาก็เขาก็ขึ้นว่ายืนยันตัวตน เราไปดูที่ Google AdSense นะนะ AdSense เขาก็บอกว่ายืนยันตัวตนเสร็จสิ้นแล้วนะ ข้างบนเป็นสีเขียวแล้ว แล้วสักพักหนึ่งวันที่ยี่สิบสามนะ เรายืนยันตัวตนไปแล้ว แล้วเขาก็เขาก็แจ้งมาว่าเขาส่ง PIN มาให้เราแล้วนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ดนะ ปี สองห้าหกเจ็ด เขาเขาระบุที่อยู่มานะ แล้วแล้วเขาพอเราเปิดไปดู Google AdSense อีกทีหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าระบบได้ระงับการจ่ายเงินแล้วนะ เพราะว่าต้องยืนยันที่อยู่ ก็คือเราก็ต้องรอ PIN อะรอ PIN เพื่อที่จะเอามาใส่ตรงช่องเนี้ย รอ PIN จากเขา เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะไม่เกินสามสัปดาห์นะเขาส่งมาวันที่ยี่สิบห้าตอนแรกอะเราไม่นึกว่าจะรอ PIN เร็วขนาดนี้เราเราก็คิดว่า เราคิดว่าตอนแรกเราเราเคยฟังเท่าที่เราเคยฟังมาเหมือนว่าต้องถึงร้อยก่อนหรือเปล่าถึงร้อยรับฟินหรืออะไรไม่รู้รับ PIN อะรับรหัสอะนะเราก็ต้องรอถึงร้อยก่อนหรือเปล่าเราเราไม่แน่ใจเนาะตอนนั้น พอตอนนี้ก็คือว่าพอถึงสิบ สิบดอลลาร์ปุ๊บเนี่ยคือต้องคือเขาก็ส่งมาให้ยืนยันถ่ายบัตรประชาชนเนาะยืนยันไปให้เขาหน้าหลังอะไรอะไรเงี้ยส่งไปให้เขาอ่าพอยืนสมบูรณ์เสร็จเขาบอกเออยืนยันเสร็จ หลังจากนั้นเขาก็อ่า Google AdSense นี่ก็ต้องหมั่นเข้าไปตรวจสอบอยู่บ่อยๆนะ เพราะว่าเขาจะมีแจ้งมาตลอดเลยว่าอะไรบ้างอะต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างอะบางทีบางช่วงเราก็ไม่ได้เปิดเข้าไปเนาะแล้วก็เมลก็ต้องหมั่นไปตรวจสอบตลอดนะเขาก็มีแจ้งมาตลอดอืมช่วงที่กำลังจะเปิดสร้างรายได้เนี่ยตอนนี้ก็คือเรารออยู่ อืม ก็เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็คือต้องหมั่นไปตรวจสอบตู้ไปรษณีย์เราเรื่อยๆอะว่ามาส่งแล้วว่าส่งมาตอนไหน เพราะว่าเขาเพิ่งส่งวันที่ยี่สิบห้าอืม ก็ ก็ ก็ตื่นเต้นนะช่วงรอรับ PIN นะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าพยายามอย่ากรอกรหัสผิดนะ เพราะว่าถ้าผิดสามครั้งเนี่ยมันก็จะอันนี้นะ มันก็จะถูกแบบโฆษณามันจะถูกระงับไปอะ เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่ากรอกผิดนะ ก็ดูให้ดีๆอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพอตอนรับ PIN เสร็จก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นสำหรับอ่ายูทูบเบอร์นะ ที่เพิ่งเปิดสร้างรายได้อ่ะ อืม ก็ คือเดี๋ยวเรากำลังคิดว่า เราไม่คิดว่าเขาจะส่ง PIN มาให้เร็วแบบนี้ไง อืม คือเขาส่งมาให้หลังจากที่เราอะถ่ายบัตรประชาชนยืนยันตัวตนไปเลยนะ หลังจากนั้นเขาก็ส่งมาเลย เพราะฉะนั้นคือถ้าถึง สิบ สิบ ดอลลาร์ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะสังเกตเขาจะให้ถ่ายบัตรประชาชนไปยืนยันเขาเนาะ แล้วก็ถ่ายแบบว่าให้มันแบบว่าให้ชัดเจนนะ หน้าหลังให้ชัดเจนเลยนะ แล้วก็วางแบบว่าไม่ไม่ คือวางแบบไม่ให้ไม่ให้เห็นมือตัวเองนะ คือวางระวางกับเอ่อวางกับพื้นเลยนะ แล้วก็ถ่ายแล้วก็ไม่ให้แสงอะไรเข้ามา คือมันต้องชัดจริงๆเลยนะ อืม แล้วก็ พอหลังจากถ่ายบัตรเสร็จแล้วเขาบอกยืนยันตัวตนด้วยบัตรเสร็จเขาก็เขาก็แจ้งมาว่าเขาส่ง PIN มาให้แล้วนะ แล้วให้ยืนยันที่อยู่ ยืนยันที่อยู่เนี่ย ก็หมายถึงว่าในการรับเงินเนี่ยก็คือเรารอ PIN แล้ว รอ PIN เพื่อเรายืนยันที่อยู่ว่าเรามีตัวตนจริง ๆ นะ เราอยู่ที่นี่จริงๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ส่งกดส่ง แต่ตอนนี้เรารอ PIN อยู่ไง <laughs> เราก็เลยเดี๋ยวพอเอ่อใส่รหัสแล้วส่งเข้าไปแล้วเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเล่าอีกทีแล้วกันนะ